09:40 นาทีวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เราจะไปดูนะครับว่าใครเนาะนะครับ มาทานข้าว มาทานข้าวอยู่ตรงนี้ โอ้ มาล้อมรอบไปด้วย
มีแอดชิด ป้าย้อย ป้าย้อยส่งมาให้ อร่อยไหม
มาพ่อมานั่งเลยพ่อ
ค่ะ อร่อยมาก
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ปลาดุกนะ
น้องตองจะกลับกกอกแล้วพ่อ
จะกลับกกอกแล้ว
ใครให้กลับ
เนี่ย กลับไปตั้งหลายวันเลย
โอ้ ปิดโรงเรียนนะ
โอ้ คิดถึงเลย
โอ้ย
โดยเฉพาะใครคิดถึง
ยาย
ยาย
ทำไมยายไม่มา
ยายคิดถึง
ฮะ
อันนั้นก็ไม่
ยายกองนะ
ค่ะ อันนั้น
ยายกองเพลนะ
เอา ยายกองนี่เป็นยายน้องตองเหรอ
เออ แม่วางลุงวางเหรอ
อ๋อ ที่มาวันนั้นน่ะ
ย่า แม่ลุงหว่างก็ต้องเป็นย่าสิ
เป็นย่าไม่ใช่บอก
อ๋อ เขาก็เอิ้นยาย
ยาย
ยายก็ต้องเป็นแม่ของแม่ เรียกยาย
ยายกองนี่คือคนอ้วนๆ น่ะใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
อ๋อ อันนั้นยายกลมใช่ไหม ยายอ้วนๆ นี่คือยายกลมใช่ไหม มันมีสองคนนั่งคู่กันน่ะ อยู่ในบ้านร้านค้าน่ะ เอา
มียายกลมกับยายกลม
เออ มันมียายกลมกับยายกองใช่ไหม แล้วก็มียายอุ่น สามคนจะนั่ง สามคนเลยแม่นบอก
เออ
ยายน้องตองคนไหน
มีรูปไหมลูก มีรูปให้ดูไหม ยายกองคือคนไหน
ไม่มีค่ะ
อ้าว แกมานอนอยู่
อุ้ย ที่มางาน
ก็มานอนนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เออ
นั่นแหละยายกอง
หน้าเหมือนน้องตองไหม
ไม่รู้
ไม่รู้อีก
โอ้ย คนละหน้า
แล้วตกลงหนูจะกลับวันไหนลูก
วันนี้
อ้าว คิดถึง
เอา กินอิ่มๆ กินอิ่มๆ แหม ปลาดุก น่าอร่อย น่าอร่อยอ่ะ
เออ
เอ้ย อร่อยจังวะ
เอาพ่อกินเลย
โอ้
ตาฟื้นแย่งแล้ว
อร่อยนะเนี่ย
โอ้
เนี่ย
แย่งหลานแล้ววันนี้นะ
โอ้ย
อีพ่อ อีพ่อ อีพ่อหิวข้าวแล้ว อีพ่อน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
เอาสารมากินเด้อ บัดมาแล้ว
เอาน้ำมากินหน่อยเด้อลูกเด้อ
บอกยายกองเด้อ
แอม
น้องตอง
น้องตองชอบกินปู
ไปกกอกเอาน้ำมาฝากหน่อยเด้อ
ค่ะ
น้ำอะไรรู้ไหม น้ำอะไร
น้ำภูเหล็ก
น้ำภูเหล็ก
ภูหลวงบ่พ่อ
น้ำสูงที่สุด
น้ำ
น้ำภูผาแอก
ภูผาแอก
สูงที่สุดเลยเหรอ เขาเหรอ
ใช่
มันลงมาเหรอ
ฮะ
โอ้ย มันเป็นน้ำที่แบบ
ยังไม่เห็นบอก
กินได้ด้วย
ยังไม่รู้เลย
โอ้
แต่รู้เคยไปเอาที่วัด
ไปอยู่ตั้งนาน
ไปเอาที่วัดหรือเปล่า
ถ้าลุงหว่างไปเนี่ยแก
เออ เดี๋ยวนี้เขาเอามารวม น้ำมารวมอยู่วัด
นั่นแหละ ตอนที่ไปอยู่เอ็มเดอร์ก็ไปเอาตรงนั้นแหละ
ใครอยากก็ไปเอามากิน
ถ้าลุงหว่าง
มาแล้วครับ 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 มาแล้ว
เอาไหนบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วอ่ะ
ไม่เปลี่ยนไม่ได้
ลุง ลุงคำสั่ง
เหรอ
กินนี่ละนี่
มา
ปลานี่กินมันจะสมองดี
จิ้มสต๊อปไว้ก่อน
ปลานี่มัน
แกมาแล้วแกมาแล้ว
อยู่ในลังเครื่องมือนะ
เอาก็ยังบอกอยู่ หาดี
เวลาหมดเวลาหมดท่าน
โอ้ย
จ้าเลยเจอแล้ว
ไปล่ำมาแล้ว
อ่ะ
ไป
และแล้วเราก็จะไปลำ
ๆและแล้วก็มาถึงวัน วันที่จะลำแล้ว และแล้วก็มาถึงวัน
ไม่ใช่
เวลาจะลำ
มาถึงวันที่น้องตองจะต้องเดินทางกลับนะ
จะกลับบ่ ไปเยี่ยมบ้านเนาะ
ประมาณกี่วันลูก
โอ้อย่าอยู่ดนเลยเด้อ
อย่าไปนานนะลุงคิดถึงนะ
เด้อไป
คิดถึงนะ
อืม
ไปกับพ่อสองคน แล้วจะกลับถูกไหมลูก
นี่
จะหลงไหม
เอาพ่อทำไมไม่มาลำก่อน
นุช
พ่อไม่มีชื่อบอก
มี
ทำไมไม่มาล
ไม่มีบอกไม่มี นี่นะครับ เป็นความน่ารักของรจนาหน่อย
ำ
นะอ๋อในรถหน่อย
รถจะหน้าหน่อย โอ้กินผู้เดียวก็เบิ้ลละปลาทู
หนูทำไมชอบกินจังเลย มันแซ่บบ่ลูกโอ้
เอากินกินกิน
นี่โบกนะทุกท่านเขาเรียกว่าโบกใช่ไหมพ่อ
โอ้
ไหนเอาขึ้นมาโชว์หน่อยลูกโบกมันเป็นยังไง
กระดองกระปูเห็นบ่
นี่ โอ้โหนี่พี่โอ้ในเมื่อก่อนพี่โอ้นะพี่โอ้เท่าหนูนี่
อืม
คุณยายน่ะป้อนก็ป้อนอย่างนี้แหละ
พ่อหยิบข้าวเหนียวด้วยอย่ากินปลาเฉยๆจะเป็นทาง
นั่น
อืมกินในดอก
สร้างเนี่ยพ่อ พ่อพยานเป็นสร้างบอก
ช้างขโมยนะ
ไหนพ่อซื้อลอตเตอรี่เมื่อกี้เอามาดูหน่อย
ไม่มีช้าง ดูไม่ได้มันจะเคลื่อน
มันจะเคลื่อนอีก โอ้ย
เดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้
แล้วเราจะมาถามรจนาหน่อย
ตกลงน้องตองได้กินปลามั้งไหม
ฝันดีไหม
ไม่ต้องกินหรอก
เหอ
โอ้ยมีแจ่วหัวโปกด้วยทุกท่าน เออ มีคนบอกว่า แจ่วหัวโปกทำยังไงนะ
แจ่วหัวโปกบอก
แจ่วหัวโปกทำยังไง
เอาเกลือ
ใส่ครกโป๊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 ก
ตำใส่เกลือ
ตำใส่เกลือนะพ่อเนาะเหมือน
อย่างเดียว
เหรอไม่ใส่ปลาแดกเหรอ
ไม่ต้องใส่
อ๋อ
ใส่เกลือใส่พริก
ก็เสริมผงนัวแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี
ไม่ใส่สักอย่าง
ไม่ถ้ามีผักชียิ่งแจ๋วเลย ถ้ามีนะ มันจะได้สีสวย
คำว่าแจ่วหัวโปก สมัยแต่ก่อนไม่มีชูรส
ตำเป็นไหมนี่
อืมเฮ้ย
ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยค่ะ
กินเกลือในดอก
ปกติจะกิน
ก็เหมือนแค่กินเกลือกับพริกเอง
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
ไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินเบิดเลยได้ในป่า
แล้วจะตับไปหน่อย ตับตับ
คุยเลยคุยต่อเลย คุยต่อเจ้าเลย วันไหนจะกลับ เออ
ยังอีกหลายวันอยู่รอให้เขาต่อไวไฟอีกจันทร์อังคารพุธวันไหนไม่รู้เขามา
วันไหนเจ้าจะลาแล้วเนี่ยลา
ต่อไฟ
เอออันนี้ไง
ของ
ต่อเสร็จปุ๊บ ก็ถามลุงก่อนลุง แต่เห็นป้าบอกว่ายังอีกนานนะตรงเนี้ย ก็ป้าไทยบ้านก็จะไปทำธุระ เก็บของอะไรที่มันอยู่คอนโดของลูกสาว เพราะลูกสาวเขาจะเปลี่ยนคนมาอยู่ เราก็ต้องออก
เจ้ารวยแล้วนี่จ้ะ
ออก
เจ้ามีคอนโดอยู่ โอ้ ของลูกสาว นึกว่ารวยแล้ว
ตรงนั้นน่ะ มันเป็นพวกเตาแก๊ส ตู้แช่ ถ้วยชาม หม้อไห รู้สารพัดที่ขายอาหารตามสั่งอะนะ ข้อยก็จะเอาไปบริจาควัดให้หมด
อ้าว
ให้พื้นที่มันโล่ง
คนไม่ใช่วัดไม่บริจาคบ่
มาหนู
คนยากคนจน
เคย ตอนนั้นเคยเอาไปติดต่อแกทีนึงแล้ว เออ พอดีมันรถกระบะมันไม่ว่างก็เลยไม่ได้ขนไปวันนั้น ตอนนี้กลับไปก็จะไปขน
โอเคครับ ขอบคุณครับ
นี่เด้อ นี่เด้อ จ่งหัวไว้ให้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ถ้าเรามาอยู่นี่ เราก็ มันก็มีแล้ว ไม่ต้องไปเอามา มัน
อิ่มแล้วบ่น้องตองน่ะ
ขนไปขนมามันลำบาก
ครับ ฝากผลิต
จะมาวันไหน จะมาวันไหน
มาวันเสาร์
รายงานหน่อย โอ้ วันเสาร์
ขอบคุณค่าไหมลูก ไหว้
โอ้ วันเสาร์เนาะ
ขอบคุณครับ
ไป
โอเคครับ
ป้าไทยบ้านจะกลับกกอก
กลับกำแพง
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ หลานเด้อ
พี่โกโก้นะ
ยัง
ป้าไทยบ้านไม่ได้
ไปเรียนก่อน
อยู่กำแพงเพชร
พ่อ น้องตองไปเรียนก่อน
มาแล้วจ้า รางวัลที่ 12 นะ
12
โอ้ ไปหาคนเล่ใส่อีกเนาะ เงินนี่จังได๋จะซื้อลอตเตอรี่บัดนี้ เจ้าว่ามันออกตัวใดเจ้าว่า ข้อยก็บ่ฮู้จัก
เออ เจ้าบอกแน่ว่าตัวใดออก ข้อยซื้อเลยว่าติ
แม่ค้าบอกถ้ารู้ก็ดี ไม่ต้องเอามาขายเนาะ กักไว้เลย
พ่อบังเน็ตผม พ่อมานั่งทางนี้
ใส่ ใส่ ใส่เน็ต
ไปนั่งทางพุ้น
นั่งใส่
นั่งทางพุ้น
นะ พ่อไป
ใส่มันครบแล้วบ่ เขาคือนานเปิดเครื่องแล้ววะ อ้าว สงสารตา ตาแดงๆ
พ่อ พ่อ
ฮะ
ฮะ
สิกินข้าวบ่ได้เนี่ย
ลุงจิมได้กินข้าวอ่ะ
ผู้ใดซื้อมาคือบ่ซื้อมาหน่อยแท้
มา ลุงพันธุ์นู่น ลุงพันธุ์แกซื้อมาแค่ตัวเดียว
โอ้
พ่อครับ มัน
เอาใบเดียวไอ้ละ กำลังสิไปจกเงินร้อยอยู่ เห็นอยู่ไสน้อเงินร้อยเนาะ
เจ้าอย่าลวดลายเด้อพ่อ
ใช่ เอามาให้แน่ 100 หนึ่ง
เจ้าอย่าลวดลายนะผม
ผมใส่เบิด มีหนี มีไม่หนี ไม่น่าก็อีกว่านะ
ไม่มี ไม่มีไม่จ่าย
<laughs> มีละ 100 หนึ่งในกระเป๋าละ นี่ย่างไปต้องได้เฮ็ดเวียกได้นี่ นะครับ โอ้ ลง